เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม ผีพี่โตกันนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ผมโหลดมา ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็เลยจะเอามารีวิวนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ให้เก็บ สมุดนะครับ สมุดสีเขียวให้ครบ 5 อันนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยเห็นผีพี่โตเลยนะ เมื่อวานนี้ผมกลัวผมก็เลยไม่เล่น แต่มันมืดมากอะครับ เปิดเสียงหน่อย มันไม่มีเสียงวะ ผมว่าผมต้องย้อนกลับไปแล้วแหละ มีอะไรแดงๆวะ มีอะไรแดงๆอะไรแดงๆอุ้ยพี่โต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 ครับท่านผู้ชม เอาอะไรเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมเจอพี่โตเมื่อกี้ เริ่มใหม่ก็ได้ ผมว่ามันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ โอ้คราวนี้เพลงมาแล้ว ปิดเสียง คราวนี้น่ากลัว ปิดเสียงกัน เสียงดัง เสียงดังครับ แล้วมันแบบ มันเงยหน้าไม่ได้นะครับ แบบมันเห็นดูข้างบนก็ไม่ได้นะ ลงมาข้างล่างก็ไม่ได้พี่สมุด ครบ2อันแล้วครับ อุ้ย พี่โต คุณผู้ชมครับพี่โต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 พี่โตพี่โตพี่โต ฟังเสียงพี่โตสิ ผมไม่ไปกับคุณครับ อะไรเนี่ย โตบ่อยมากครับ อะไรเนี่ย วันนี้ผมจะเล่นผ่านไหมครับเนี่ย โอเคเริ่มใหม่ครับ ผมจะเจอพี่โตอีกไหมครับเนี่ย มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ มันน่ากลัวเพราะเพลงมันนี่แหละ เฮ้ยพี่โตมาอีกแล้ว พี่โตครับท่านผู้ชม ผมไม่ไปกับคุณหรอก ผมไม่ไป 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 ฟังเสียงพี่โตดิ เย่เย่เย่อะไรเนี่ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ ผมเล่นไม่ผ่านจริงๆนะเกมเนี้ย มันเล่นยากอยู่นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องอนุชาจัดขีดก่อนด้วยนะครับ ซึ่งช่องเขาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวกเกมเอาชีวิตรอดนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์ให้เขาด้วยนะครับ ในช่องผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม